เปิดภาพสมัยเด็กของคิมซูฮยอนก่อนเข้าวงการกับพัฒนาการความหล่อตลอด 18 ปีในวงการบันเทิง หน้าเด็กเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหล่อเพิ่มขึ้น คิมซูฮยอนเกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2531 ปัจจุบันเขาอายุ 37 ปี ในวัยเด็กเขาเป็นคนที่เงียบมาก ค่อนข้างที่จะขี้อายและเก็บตัว จนทางครอบครัวไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมาเป็นนักแสดง จนกระทั่งตอนที่เข้าโรงเรียน เขาเกิดแรงบันดาลใจมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง และละครเรื่องแรกที่แสดงเป็นละครเพลงเรื่อง Grease และ A Midsummer Night Dream ในปีพศ 2546 ต่อมาในปีพศ 2550 คิมซูฮยอนเริ่มเข้าสู่วงการด้วยอายุเพียง 19 ปี กับการเป็นตัวประกอบในซีรีส์เรื่องแรก คิมจิชีสไมล์ต่อมาในปี 2008 เขาก็ได้รับบทนำในละครเยาวชนเรื่อง Jungle Fish และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในค่าย Key East ในปี 2010 จากนั้นเขาก็มีผลงานออกมามากมาย จนเป็นที่รู้จักในมุมกว้าง และได้รับความนิยมสูงสุด จากการแสดงละครเรื่องลิขิตรักตะวันและจันทราในบทกษัตริย์ลีฮวน ละครเรื่องนี้บันทึกเรตติ้งสูงสุดที่ร้อยละ 4.2 ได้รับสถานะละครระดับชาติที่มีการฉายออกไปหลายประเทศทั่วเอเชีย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคิมซูฮยอนกลายเป็นนักแสดงหนุ่มชื่อดังที่การันตีความยืนหนึ่งแห่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้กว่า 18 ปีที่เขาโลดแล่นอยู่บนหน้าจอ มีผลงานครองใจสาวๆ แทบจะทุกบทบาท ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาคนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกซุปตาร์ที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆ แถมยังพ่วงตำแหน่งพระเอกที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการบันเทิงแดนกิมจิกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม